อ่ะมาตัวละครร่างสองนะครับ ตัวละครร่างสองปัจจุบันแล้วกันที่ยังเล่นได้นับเป็นแบบเอ่อตัวที่มีเข้า comp แล้วไม่นับเป็น meta ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวบอกทีละตัวให้นะ ขอบคุณมิสเตอร์เก้าสิบเก้าอะ อ่ะตัวแรกเลยอาคางิ Ultra นะสำหรับพี่แล้วอาคางิ Ultra patch ปัจจุบันอ่ะมันมีตัวเดียวที่เล่นกับมันได้ก็คือเอ่อ มากิ Ultra แล้วก็ไม่ได้ โอ พี ถึงขั้นนับเป็น meta ด้วยนะครับอันนี้นะแต่มันมีคนบอกว่าถ้าปลุกพลังมาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเก่งขึ้นมา แต่พี่ยังไม่เห็นใครเล่นใน rank สูงสุดสุดยอด SlamDunk ยังไม่เห็นว่าใครเล่นเก่งที่ปลุกพลังมานะยังไม่มีแต่พี่ยังไม่ได้ปลุกพลัง พี่ก็เลยตอบให้ไม่ได้ว่าปลุกพลังจริงแล้วมันเล่นเก่งไหมใน rank สุดยอด SlamDunk มันเทียบชั้นอาคางิ Legend ได้ไหมอันนี้ตอบไม่ได้ แต่ที่ตอบได้ก็คือของพี่เลยตอนนี้นะครับอลองเล่นหลายครั้งแล้วสู้อาคางิ Legend ไม่ได้ สู้จุน Legend ไม่ได้ จุนร่างแรกยังดูมีมิติการเล่นแล้วแบบโดยรวมทั้งเกมรับเกมรุกดูดีกว่าอาคางิร่างสองด้วยนะครับอ่ะตามนี้อาคางิร่างสองอ่ะข้อเสียของมันก็คือ ulti อ่ะมาช้าเกินไป ถ้ามันมาช้าเกินไปมันจะทำให้ตัวละครมันไม่เก่ง ซึ่งมันต้องการ ulti เปิดเป็นขั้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 นขึ้นไปแบบนี้เออถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันได้ตัวเออมันได้ทำแต้มหลัก หรือว่าช่วยทำแต้มรอง แต่ปัจจุบันเขาไม่ส่งให้เล่นแล้วสำหรับอาคางิ Ultra นะมันก็เลยไม่เก่ง เพราะว่า ulti มาไม่ทันก็มันก็อ่อนอะถ้า ulti มาทันมันก็จะมี buff เพื่อนด้วยใช่ไหมแล้วก็มีช่วย rebound ได้นู่นนี่นั่นดีหมดทุกอย่างอ่ะข้ามไปอาคางิก็ไม่แนะนำนะครับเรียวตะ Ultra ตัวนี้เป็นตัวปล่อยบอลที่ นับว่ายังแข็งแกร่งอยู่ถ้าเพื่อนสกรีนใต้แป้นเป็น หลายคนอาจจะงงสกรีนใต้แป้นคืออะไร มันคือการบังลายให้เพื่อนเล่นได้นะครับ อย่างเรียวตะ Ultra ถ้าลำเป็นพี่เคยสอนลำไว้ลองไปดู มันจะเป็นหก loop ในการหกหมุน ขอบอลก่อนสาม loop แล้วก็เลี้ยงอีกสาม loop อันนี้จะเป็นหกหมุน แบบนี้ถ้ามีคนสกรีนให้ใต้แป้นหรือว่า body block ให้ใต้แป้นนะครับ ยืนแบบดักลายให้ มันจะ back step shoot ได้ฟรีทุกครั้งในการหมุน บอกเพื่อนว่าจะหมุนไปซ้ายหรือไปขวา แต่ต้องหกหมุนนะ หมุนไปก่อน แล้วจะอาจจะมีคนล้มด้วยนะ ตัวนี้ยังแข็งแกร่งอยู่นะ แต่ถ้าไม่มีคนสกรีนหรือ body block ให้ใต้แป้นขึ้นอยู่กับคนเล่นเลย ถ้าคนเล่นเก่งจริงๆนะ มันสามารถปล่อยบอลได้ ปล่อยบอลคนเดียวได้ พอ ulti จนถึงขั้นพันเอล layup ขั้นห้ามันก็จะไม่ผิด มันจะพันเอวแล้วก็หลอกส่งได้ด้วย เล่นเป็น playmaker ได้เลย แต่กว่าจะเล่นได้ก็คือต้องกลางเกมขึ้นไปหรือถึงท้ายเกมแล้วนะ กว่าจะมีพันเอวค่อนข้างใช้เวลานาน ก็อันนี้เลยนะครับแนะนำนะสำหรับคนที่อยากจะปล่อยบอลหาตัวละครที่เล่นแบบจี๊ดจ๊าดนิดนึง แต่ต้องฝึก skill play นะ แต่ว่าเล่นไปนานๆรู้สึกจะจะเบื่อ เพราะว่า loop มันจะซ้ำในการเล่น ถ้าไม่เล่น loop ซ้ำก็ไม่เก่ง คือต้องเล่น loop ซ้ำๆไปเรื่อยๆ แพ้ทางมากิร่างแรกตัวเนี้ยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะตัวต่อไปจะเป็นซากุ Ultra ขอข้ามเลยตัวนี้ยังหามิติการเล่นให้เขาไม่ได้เลยนะครับ ขนาด pro player กดเล่นกันยังดูแบบอึดอัดแทนเลยนะครับ ก็ขอข้ามแล้วกันตัวละครมันค่อนข้างหาบทบาทในการลง comp ยากนิดนึงอะซึ่งเล่นซากุ Legend จะตอบโจทย์กว่า แต่ในรายการแข่งคือเขาโดนแบนไงซากุ Legend เขาอาจจะเอาเอามาทดแทนได้อยู่ ลุคว่า Ultra เฉพาะคนที่เล่นตบใต้แป้นเป็นนะครับ แนะนำเอาไว้ counter pick ได้ลุคว่า Ultra ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าจับตามองมากๆใน patch นี้นะ เพราะว่าตัวละครมันเอามา counter pick ตัว dunk ใต้แป้น อย่างเช่นฟุกุดะ Legend นั่นเองนะครับผมอันนี้นะ แล้วก๊อป skill ได้ด้วยนะครับ ก็น่าจับตามอง อาจจะกลับมามีบทบาทด้วยนะ buff มาด้วยนะครับ ก็คือตบดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ลุคว่า Ultra เนี่ยข้อเสียของมันคือโซนด้านนอกไม่ดี แพ้ comp ที่มันต้องไปปิดลูกชูตเยอะๆนะครับ จะต้องเลือกจะปิดลูกชูตด้านนอกหรือเข้ามาตบด้านในเคลื่อนที่ช้ามากแค่นั้นเองเออแต่ถ้าแบบว่าเอามาจุ่มรอตบเหมือนซีใหญ่เลยตัวนี้เป็น small forward ที่มี passive ในการก๊อป skill แล้วตบดีขึ้นเหมือนซีใหญ่มีเหมือนมีซีใหญ่ตัวนึงอยู่ในทีมฮะตบใต้แป้นอะ เอ่อเอาไว้ counter pick นะ แล้วก็มิจจี้ Ultra อันนี้คนที่เล่นเป็นเนี่ยมีน้อยมากแล้วมันเล่นยากมาก คนที่เล่นได้นะครับเอ่อแบบว่าไม่มีสกรีนหรือว่า body block เลยนะ อันนี้ถือว่ามีน้อยไม่เกิน สาม คนในเซิร์ฟเวอร์แล้วกันที่ที่จะต้องแบบไม่มีสกรีนกับ body block แล้วเล่นเองได้อันเนี้ยก็คือที่เหลือเนี่ยเล่นไม่ได้หมดเลย ถ้าใครจับตัวนี้นะครับ skill play ต้องสูงนิดนึงนะ แต่ถ้า rank ไม่ได้สูงมากนะครับ ใส่ rune run and gun บวก rune point guard มันจะวิ่งเร็วขึ้นทั้ง สอง rune เนี่ย rune ใหญ่นะ มันจะวิ่งเร็วขึ้นนะมันจะทำให้ตัวละครมัน speed หนีได้ เบิ้ล speed สองครั้งได้นะครับ ก็เคยทำคลิปสอนวิธีเลี้ยงไว้ก็ไปดูได้ ก็เบิ้ลหนีวิ่งลากยิงก็ได้ อันนั้นก็วิ่งอย่างเดียวก็ยิงได้ แต่ถ้าเจอระดับเอ่อ rank สูงๆอ่ะ เจอลูกคว่า Legend เปิดแสงฟ้าวิ่งตามยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับ เจอเรียวตะตัวเปิดแสงแดงวิ่งเร็วก็หนีไม่พ้นเหมือนกันนะครับ ก็เอ่อเลือกในได้เลือกเป็น last pick ได้อยู่อันเนี้ยเออก็ยังพอเล่นได้ถ้า skill play สูงเพียงพออันนี้บอกเลยว่าจับเป็นตัว main ได้เลย ขึ้นสุดยอด slam dunk ได้นะครับ อันนี้ใช้ rune สอง หรือไม่ก็ใช้ rune พลังงาน สาม แต้มแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จุน Ultra ก็นับเป็น meta comp ของซีใหญ่อยู่นะครับ เอาไว้ counter pick ตัวชูดวงนอกนะครับ ก็คือยกมือรบกวนรุนแรงนั่นเองนะครับ ก็เน้นรบกวนรุนแรงเป็นหลักนะครับ แล้วกลับเข้ามา rebound โซนพื้นที่เป็นหลัก เจอ comp isolation ตัวนี้เป็นตัวดาบ counter pick ที่ดีที่สุดของสำหรับเซนเตอร์ซีใหญ่นะ ถ้าไม่นับเรื่องการบล็อกหรือว่า rebound นะครับ เอ่อเซนโด Ultra อันนี้ขอข้ามแล้วกันเป็นตัวเฉพาะทางจริงๆนะครับ ใครชอบก็จัดไปฟุกุดะ Ultra patch นี้ก็ขอข้ามแล้วกันเนาะเพราะว่าเล่นยากเกินไปสำหรับ patch นี้นะครับ ตัวละครเอ่อข้อเสียของมันคือเกมรับไม่หวือหวา เกมรุกก็ปล่อยให้ชะตาพาไป เออประมาณนี้เลยกันก็คือ patch นี้ถามว่ายังเล่นได้ไหมถ้าคนเป็น main ยังเล่นได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เก่งเหมือน patch ก่อนๆแล้วเนาะเออเพราะว่า patch นี้ตัววงนอกมันเคลื่อนที่เร็วมากทำให้ฟุกุดะ Ultra เกมรับไม่ดีเลยนะครับ ตบก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว มี passive รบกวนรุนแรงก็จริงแต่วิ่งตามไม่ทัน มี ulti ทิ่มตาก็จริงแต่ถามว่าใช้งานกี่โมงฮะมันต้องเข้าไปใกล้ๆ แล้วตัวละครเดินช้ามันจะใกล้กี่โมงฮะ แล้วก็มากิอัลตร้าก็ยังเป็นตัวละคร meta ใน comp isolation ที่ดีที่สุดของเกมนี้นะครับ อันนี้นะมากิอัลตร้าในระบบทีมหรือระบบแข่งก็ยังนับว่าเป็นตัวละครที่เก่งมี comp ที่เอามา draft คู่กับมันแล้วโกง อย่างเช่นตัว alley-oop เร็วๆ แล้วก็เราใส่ rune ส่งเร็ว ulti ส่งแล้วเพื่อนพุ่งขึ้นใต้แป้นเลย แถมตัวละครมันมีมิติการทำแต้มเกมรุกสามท่า สามจังหวะเออแถมหลอกส่งได้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างน่ากลัวเลยสำหรับมากิอัลตร้าคนเล่นต้องฉลาดนิดนึง เป็น playmaker เลยนะครับ อันนี้ playmaker ที่ดีที่สุดในเกมนะปัจจุบันนะครับ เออเดายากฮะคือเป็นการเดาใจล้วนๆเลยนะครับ แต่ว่ามันต้องเล่นเป็นทีมอะเด็กอันเนี้ยเออแต่ถ้าเป็นแบบ solo play ปล่อยบอลคนเดียวก็ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะ ปล่อยบอลคนเดียว hook shot stack ก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าแม่นระดับหนึ่งแถมมี ulti เกมรับให้ด้วยนะแถมมีเอ่อ ulti เกมรุกด้วย อันนี้ก็ก็ยังก็ยังปล่อยบอลหลักได้อยู่เออแต่ว่าเพื่อนอาจจะแบบงงๆนิดนึงถ้าเราเล่นเป็นปล่อยบอลหลักนะครับเออแต่พี่เล่นได้นะปล่อยบอลหลักอะแต่มันเล่นยากอยู่อะถ้าปล่อยบอลหลักมันมีไม่เยอะต้องเหลี่ยมเล่นเอา แล้วก็กอและอัลตร้า patch นี้พี่ยกให้เป็นตัวละครที่ไม่ติด meta แล้วกัน เพราะว่าถ้าสกรีนใต้แป้นถูก nerf จนใช้ยากจนเกินมากๆอ่ะคือใช้ยากมากฮะเออปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยเห็นใครที่แบบเอาลงมาแล้วแบบกอดได้เยอะ เต็มที่ก็กอดเกมหนึ่งสองลูกสามลูกอะไรเงี้ยก็เฮแล้ว แต่ถ้าเอาตัวตบมาเลยล่ะ อย่างเอาตัวตบจะตามตามจังหวะมาเลยล่ะ อาจจะดีกว่าหรือเปล่าเอออันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วแต่ความถนัด แต่ว่ากอและอัลตร้าทีเด็ดก็คือปล่อยบอลมิติใต้แป้นเยอะมากเออปล่อยบอลน่ะดูดีกว่าอาคางิ Legend นะครับอันนี้จังหวะปล่อยบอลใต้แป้นนะ เออแต่ว่าจังหวะตบจังหวะ rebound อันนี้พี่ยังยกให้อาคางิ Legend กับจูน Legend ทำได้ดีกว่ากอและนิดนึงแล้วกัน จินอัลตร้าเป็น playmaker อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวเหลี่ยมนะครับต้องใช้ skill play ในการเล่นเราอ่านเกมค่อนข้างเยอะ ชั่วโมงบินต้องต้องสูงนะอันเนี้ยก็ใครจะทำก็คิดดีๆหน่อยเพราะว่าจินอัลตร้าเล่นยากจริงใน patch นี้ ยิ่งปล่อยบอลคนเดียวบอกเลยอาจจะหัวบวมได้นะครับต้องเล่นให้ครบทั้ง สอง แต้มและ สาม แต้มนะอันนี้เล่นยากนะเป็น playmaker เหมือนกัน ก็ไม่ค่อยแนะไม่ค่อยแนะนำมือใหม่แล้วกันแต่ถ้าชอบเบียว สาม แต้มจริงๆ patch นี้มันไม่ใช่ patch ของ เอส จี แล้วกันเนาะ patch นี้มันเป็น patch ของตัวปล่อยบอลที่มีมิติเล่นเยอะอย่างพวก small forward เซนโด Legend ฟูจิ Legend โคชิโนะ Legend พวกนี้จะปล่อยบอลได้ทั้ง สอง และ สาม แล้วก็ layup ได้ด้วย มิติเล่นเยอะไหมเยอะ แต่กลับมาที่จินอัลตร้านะมิติการเล่นมันมีแค่ปล่อยเอ่อสองแต้มแบบพุ่งเข้ามา จังหวะพุ่งเข้ามาก็แบบระยะไม่ได้ไม่ได้ขาดขนาดว่า คนเดียวปิดไม่ได้ใน สอง จังหวะ hook ของมันก็คือปิดได้คนเดียวเออแต่อาจจะต้องดาวตบ หนึ่ง สอง จังหวะพุ่งเข้าไป hook ข้างในนะเออแต่ถ้ากลับมาที่ฟูจิหรือเซนโดหรือโคชิโนะ Legend ล่ะ อันเนี้ยต้องเดาล้วนๆเออมันดูเยี่ยมยากกว่ากันเยอะทำให้จินอัลตร้าไม่นิยมในการหยิบมาปล่อยบอลแล้ว หรือว่าหยิบมาเป็น playmaker นะครับแต่ถ้าเล่นเก่งจริงสามารถเล่นได้ จังหวะเตะของจินอัลตร้ามันจะน่ากลัว แต่เป็นโอกาสติด Ulti นะมันไม่ได้ติดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์จะ ulti เตะจิน Ultra คือโอกาสติดถ้าติดเตะแล้วชนล้มฝ่ายตรงข้ามได้แล้วยิงฟรีแบบเนี้ยเอออันเนี้ยน่ากลัวแต่ยิงมีโอกาสไม่ลงด้วยนะไอ้ตั้งใจชูดอ่ะนี่แหละฮะมันทำให้จิน Ultra ดูแล้วแบบมันยากเกินไปใช่ไหมเออขนาดเตะ ulti โอกาสล้มก็มีพอติดโอกาสล้มแล้วล้มแล้วไปถอยหลังยิงไม่ลงอีกอะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิด play แบบนี้ขึ้นมามันจะรู้สึกแบบ เอออะไรวะ ulti ไปสามรอบติดติดชนล้มรอบเดียวแล้วก็ยิงไม่ลงสภาพจิตใจอาจจะไม่ค่อยดี เอออ่ะมาที่ลิงแล้วกันลิง Ultra ตัวนี้หลายคนก็เล่นไม่ได้เล่นไม่เป็นเล่นเล่นไม่ได้เลยซึ่งเป็นตัวละครที่เล่นยากมากยากที่สุดในเกมชั่วโมงบินต้องสูงหรือต้องเบียวจริงๆอ่ะเบียวแบบ street บาสเบียวอ่า And One อะไรเงี้ยแบบคือเบียวมาก่อนในเป็นคนแบบ มีอายุนิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะสนุกเพราะว่ามันมันสไตล์การเล่นเหมือน And One เลยใครทันรายการ And One ป่ะเอออันเนี้ยก็แบบสไตล์การเล่นเหมือน And One เลยแล้วมันสนุกมากๆคือถ้าชั่วโมงบินถึงมันจะเป็นตัวละครที่สนุกที่สุดในเกมแล้วกันเนาะแต่เวลากดมาถ้าเราไม่มีความมั่นใจอ่ะมันจะทำให้เรากดดันแล้วก็พลาดเองสำหรับลิงนะเอออันนี้แล้วกันชั่วโมงบินต้องสูงถ้าเล่นเป็นนะยังไงก็สุดยอด slam dunk ขั้นต่ำอ่ะคือติดได้แน่นอนสุดยอด slam dunk มี passive วิ่งเร็วแล้วตบโดยที่ไม่ต้องใช้ rune block ตบโดนด้วยนะครับสำหรับลิงนะเออแต่ว่าพี่เล่นจนเบื่อแล้วพี่ชั่วโมงบิน สามพัน เกมแล้วมั้ง แล้วก็ไอตัวละครฟูจิมะ Ultra นะครับจริงๆแล้วหน้าที่ของมันคือตัว การ์ด support ก็คือเอามาเก็บบอลจังหวะเพื่อน dunk แล้วก็เรา speed dash ไปเก็บบอลกับการที่โซนพื้นที่ dash ไปรบกวนรุนแรงลักไก่ dash quick shoot ซึ่งเล่นยากจังหวะต้องดีอันเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยหยิบกันละเพราะมีตัวละครอื่นทำได้ดีกว่านะครับปัจจุบันก็ตก meta ไปแล้วปล่อยบอลคนเดียวไม่ได้แล้วนะปัจจุบันนะครับมันมีหลายตัวที่สามารถปิดมันได้แต่ถามว่าถ้าเจอ comp ที่มันเดินช้าจริงๆอ่ะมันสามารถปล่อยบอลคนเดียวได้อยู่แต่ถ้าเจอ comp ปกติยังไงก็ปล่อยบอลคนเดียวไม่ได้เจอลูกว่าคนเดียวปิดอยู่เลยนะสำหรับตัวนี้แล้วก็ถ้าลูกว่าชั่วโมงบินถึงสามารถบล็อกได้เลยนะแบบบางจังหวะมันกด speed รอแล้วก็รอมันปล่อยบอลแล้วค่อยไปตบก็ได้นะเพราะว่าลูกว่า buff ถ้าตบพิเศษ speed แล้วพุ่งไปตบได้นั่นเองนะครับคือต้องรอเลี้ยงเขาล้มหรือไม่ก็เบิ้ลบอลกับเพื่อนแล้วเรา quick ไป jump shoot ได้ซึ่ง skill แบบนี้มันค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็เหลี่ยมมันต้องดีนะครับเล่นยากมากอันนี้ก็ไม่แนะนำแล้วก็ตัวแว่นแตกก็ยังพอเล่นได้ใน patch ปัจจุบัน tip in ก็ยังทรงประสิทธิภาพอยู่นะครับแต่ว่าเคลื่อนที่ช้านะถ้าเกิดว่าเจอเอ่อ ถ้าเจอตัวละครที่เราต้องไปปิดโซนนอกด้วยอันเนี้ยเคลื่อนที่ช้าปัจจุบันเนี่ยไอ้พวกอาคังิ Legend มันมี dash เข้าไปออกออกไปโซนได้บางลูกอย่างเงี้ยมันช่วย save play ได้นะครับแล้วก็ไอ้แว่นแตกเนี่ยมันเป็นซีใหญ่ที่เคลื่อนที่ช้าแต่ค่าพลังไม่เยอะ เข้าใจปะค่าพลังไม่เยอะเคลื่อนที่ช้าถ้าไปเจออาคังิ Legend จุน Legend มันจะเบียดสู้ไม่ได้พอมันเบียดสู้ไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเจอคนเล่นเป็นนี่คือจะไม่ได้เข้าพื้นที่ rebound เลยสักลูกเดียวนะ แล้วเดินช้าด้วย ถ้าเราหลบ box out แล้วแล้วยังไงหลบ box out แล้วเดินกลับไป rebound ไม่ทันนะเอออันเนี้ยก็ถ้าเจอคนตึงที่เป็น main C จริงๆ ที่เขา box out พื้นที่เพื่อ rebound ตัวนี้จะไม่ได้ rebound เลยหรือว่า rebound น้อยต้องรอบอลเด้งใกล้แล้วตกใส่หัวอะไรอย่างเงี้ยถึงจะ rebound ได้เออแต่ถ้าเจอน้องๆที่ box out ไม่เป็นเต็มที่วิ่งเข้าวงกันอย่างเดียว ตัวนี้ก็ยังดีอยู่นะครับสามารถ chip in ได้เออยังเก่งอยู่นะครับแล้วก็ช่วยปล่อยบอลได้นะถ้าเล่นเป็นนะยิ่งปลุกพลังมาจะมีแบบเล่น isolation ได้นะรับบอลแล้วก็พิงปุ๊บแล้วก็ชูตได้เลยเออโดยที่ไม่ต้องมีฝ่ายตรงข้ามอยู่ด้านหน้านะครับสามารถทำได้เลยถ้าปลุกพลังนะอันนี้ก็ยังเล่นได้อยู่แต่ว่า เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นับเป็น meta นะครับแต่ยังเล่นได้อยู่ ตัวละครร่าง ultra ก็มีแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ที่เหลือก็เออลองดูว่าชอบแบบไหน